เรียงแถวหน้ากระดานเรียงแถวหน้ากระดานเดี๋ยวจะสอนเต้นนะหน้ากระดานอันนั้นมันแถวตรงเอ้าเรียนที่ไหนนี่เพลง 3D จองกุ๊กนะมันจะเป็นท่าง่ายๆเดี๋ยวเบนเต้นให้ดูก่อนแล้วเต้นตามนะ Do like that sick you like that and where you let me and see me in motion in 3D to the like it girl ประมาณนี้ประมาณนี้เต้นพร้อมกันนะเดี๋ยวเต้นพร้อมกันนะเดี๋ยวเบนนับนะ1 2 3พอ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 หยุดหยุดหยุดน้องน้องเป็ดนะแขนไม่ได้นะการออกท่ายังไม่แข็งแรงพอต้องออกท่าให้แข็งแรงกว่านี้เข้าใจไหมเต้นน่ะต้องมั่นใจน้องขาดความมั่นใจนะครับนี่น้องพึ่งพี่ว่าน้องน้องพยายามเต้นเกินไปมันไม่เป็นธรรมชาติเข้าใจพี่นะถ้าเมื่อกี้แขนขยับผิดนะรู้หรือเปล่าจังหวะ 3D อ่ะจังหวะ 3D อ่ะ 3D ไม่ได้นะมาถึงน้องคนสุดท้ายน้องพี่เอาตรงๆนะน้องไม่เหมาะกับการเต้นน้องร้องเพลงได้ไหมถ้าน้องเต้นไม่ได้น้องต้องร้องให้ได้นะมาพร้อมกันน้องเป็ดน้องเป็ดใจเย็นๆน้องเป็ดเต้นไปเลยเต้นไปเลยมั่นใจเอ้ยน้องเต้นเพลงอะไรเนี่ยถือว่าไม่ผ่านนะครับเดบิวต์นี้ต้องขอโทษด้วยนะไปหาค่ายอื่นอยู่นะครับ